ข่าวด่วนครับทุกคน เชื่อว่าหลายคนดูคลิปนี้แล้วน้ำตาไหลนะครับ
พอลงแค่ละเด้ เดี๋ยวพ่อนั่งก่อนนะจ๊ะ
มาจากกันทลาด
อ๋อนี่แหละอิงกี่มันเคยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแม่อยู่ราศี
กินข้าวแล้วป่ะจ๊ะ
โอ้ยังครับมาพอดีลูกสาวมันมาจาก
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
เห็นนา
ที่ราศีกันมากับลูกเขาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะ
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแม่อยู่ราศีแม่ เอาแล้วบอกกันแล้วกอดกันให้กันให้กันได้ ลูกไปเที่ยวมันก็ถือ
เห็นเพิ่นแล้วครับอีหล่าหยุดร้องเพลงเลย
จำได้จำได้จำได้อยู่ของข้างจำได้อยู่เขาโอนเงิน
แล้วก็อีหล่าก็ให้ หาข้าวหาน้ำเนาะ
เปิดวินาทีสุดประทับใจนะครับทุกคนหลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องกำลังร้องเพลงอยู่ที่บ้านนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้กำลังจัดงานกฐินอยู่นะครับ วินาทีครับทุกคนสองพ่อลูกเนาะอันนี้อุ้มอิ้มไม่แน่ใจว่าเป็นคุณพ่อคุณลูกหรือว่าคุณพ่อคุณหลานนะครับ ได้มาร่วมงานบุญกับทุกคนที่บ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน สิ่งที่อุ๋งอิ๋งทำนั่นก็คือวางไมค์ครับ แล้วก็ขอให้คุณพ่อเนี่ยร้องเพลงให้น้องครับ และน้องรีบเดินมาหาครับทุกคนสองพ่อลูกสองคนนี้ครับ แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับว่าไปยังไงมายังไงนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีทุกพื้นที่จริง ๆนะครับ และน้องครับทุกคนไม่สามารถร้องเพลงต่อได้จริง ๆ ครับทุกคนเมื่อเห็นสองพ่อลูก ได้นะครับทุกคนมาหาน้องนั่นเองครับ และอุ้มอิมเชื่อนะครับว่าเป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อย่างที่บอกกับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะครับ น้องไม่เคยแบ่งแยกแฟนคลับครับ ทุกคนดูสิครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เดินมาเช็ดโต๊ะ เพื่อต้อนรับแขกเพื่อต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ หลายคนส่งคลิปนี้มาให้อุ้มอิมข่าวกระแสเนี่ยได้มีการชมกันทุกครับทุกคนช่องนี้นะครับ ถ่ายเอาไว้นะครับของช่อง เสียเอนะครับ เจ โอ วัน นั่นเองก็ต้องขอขอบคุณคลิปนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สิ่งที่พวกเราเห็นครับทุกคนนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ น้องเนี่ยได้มาต้อนรับขับสู้นะครับ แล้วก็น้องเดินไปเอากับข้าวครับทุกคน แล้วก็บอกแม่ครัวเนี่ยเอากับข้าวนะครับมาเสิร์ฟแฟนคลับนั่นเองครับทุกคน อย่างที่บอกนะครับว่าคุณพ่อท่านนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่านะครับมาหาน้องโดยเฉพาะโดยตรงนั่นเองครับทุกคนก็โอ้โหเห็นน้ำใจของน้องแล้วนะครับ ทุกคนรู้สึกเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยปลื้มปริ่มนะครับทุกคนแล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนะครับทุกคนถึงโอนมาลัยให้กับน้องเยอะแยะมากมายขนาดนี้โดยไม่เสียดายเงินสักบาทครับทุกคน นี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและนี่คือตัวตนของน้องครับทุกคน น้องรีบเดินไปรับแขกนั่นเองครับ และคุณพ่อท่านนี้ครับทุกคนเนาะก็เผยนะครับว่าตัวเองก็เป็นแฟนคลับของน้องครับแล้วก็มีนะครับเสียงจากคลิปนี้นะครับบอกว่าคุณพ่อแล้วก็คุณลูกเนี่ยเคยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคนและน้องเนี่ยก็เลยรีบนะครับไปหาอาหารครับทุกคนมาให้สองพ่อลูกนี้ทานกันเลยครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับน้องไม่เคยแบ่งแยกแฟนคลับนะครับและสิ่งที่น้องทำก็คือรีบวางไมค์ทันทีครับรีบวางแบบอัตโนมัติเลยทีเดียวครับทุกคนนะน่ารักมากๆเลยครับทุกคนแฟนคลับก็คือแบบร้องไห้กันไปตามๆกันนะด้วยความน่ารักของน้องนะครับด้วยความนอบน้อมของของน้องครับและไม่เคยแบ่งแยกแฟนคลับนะครับไม่ว่าแฟนคลับเนี่ยจะยากดีมีจนนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงประพฤติปฏิบัติตัวเองเหมือนกันนะครับอย่างที่น้องเคยบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มามอบให้น้องด้านหน้าเวทีนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนให้ค่าเท่ากันเพราะทุกคนเนี่ยรักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเท่ากันนะครับนี่คือสิ่งที่น้องคิดนะครับทุกคนและอีกหนึ่งสิ่งครับทุกคนหลังจากที่น้องกลับบ้านไปเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็เผยกับทางด้านช่องปอคานชัยนะครับว่าน้องเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองดังและน้องก็ไม่หานนะครับจะนะครับดันตัวเองให้ไปสูงขนาดนั้นแค่นี้ก็พอแล้วนะครับนี่คือความพอใจของน้องครับแต่สิ่งที่น้องพอใจครับทุกคนสิ่งนี้แหละที่จะทำให้ความดังของน้องยิ่งเพิ่มทวีคูณไปอีกนะครับอุ๋งอิ๋งก็เผยว่าเขามาขอถ่ายรูปเนี่ยน้องก็ให้ถ่ายรูปน้องก็ให้คนที่มาขอถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปกับเขาซึ่งไม่รู้หรอกครับตัวเองว่าตัวเองเนี่ยโด่งดังมากแค่ไหนนะครับทุกคนนะเนี่ยคือสิ่งที่น้องทำมาโดยโดยตลอดครับทุกคนแล้วก็มีอีก หลากหลายเหตุการณ์นะครับอย่างผู้หลักผู้ใหญ่ครับทุกคนที่ได้มาร่วมงานนะครับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เป็นแบบนี้เลยครับทุกคนน้องดิ่งตรงเข้าไปไปเช็ดโต๊ะนะครับเพื่อที่จะต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานนั่นเองครับทุกคนและจนทำให้นะครับเขาคนนั้นน่ะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับทุกคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เลยได้ออกมาชื่นชมอุ๋งอิ๋งนะว่ามีเด็กคนนึงเนี่ยนะทุกคนใส่หมวกแล้วก็รีบวิ่งมาเช็ดโต๊ะต้อนรับแขกซึ่งตอนแรกนะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่เองเนี่ยก็ไม่ทราบว่าเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนจนเขาได้ออกมาโพสต์ชมว่าประทับใจมากๆครับและน้องไม่รู้ด้วยครับทุกคนว่าณขณะนั้นเนี่ยมีคนเนี่ยเตรียมที่จะถ่ายน้องอยู่ครับทุกคนต้องบอกว่ามีคนถ่ายข้างหลังด้วยนะคือน้องไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีคนถ่ายด้วยอันนี้ก็คือน้องทำของน้องอัตโนมัติครับทุกคนแบบนี้เลยครับเนี่ยเอาน้ำมาต้อนรับนะครับแล้วก็เดินเข้าไปหาแม่ครัวนะครับมาต้อนรับน้องเนี่ยเคยพูดเอาไว้เสมอนะครับว่าเวลาน้องเนี่ยเดินผ่านคนที่ด้อยโอกาสกว่าตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพิการนะครับทุกคนหรือว่าคนที่เร่ร่อนนะครับทุกคนหรือว่าคนไร้บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็จะเข้าไปช่วยนะครับยื่นมือเข้าไปช่วยอยู่เสมอน้องไม่สามารถเดินผ่านได้จริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่น้องอยากทำและอุ้มอิมต้องขอชื่นชมนะครับทางครอบครัวน้องด้วยนะแม่หน่อยพ่อเอกนะครับเวลาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยากจะทำบุญอยากช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่านะครับพ่อเอกแม่หน่อยก็ไม่เคยห้ามและก็ยิ่งส่งเสริมน้องด้วยนั่นเองครับทุกคนถึงไหนถึงกันจริงๆครอบครัวนี้อย่างที่บอกนะครับเวลาที่เขาทำบุญเนี่ยเขาก็ทำกันจริงๆนะครับพ่อเอกแม่หน่อยนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีเนี่ยเขาก็มีงานกฐินนะครับ ที่บ้านของน้องนั่นเองครับทุกคนนะก็โอ้โหเป็นกำลังใจให้น้องมากๆกันเลยทีเดียวครับเห็นไหมครับเนี่ยคือความนอบน้อมของน้องนะครับแฟนคลับไม่ว่าจะยากดีมีจนนะครับทุกคนน้องต้อนรับทุกคนเท่ากันนี่คือความภูมิใจของ เอฟ ซี แฟนคลับจริงๆนะครับวันนี้ดีใจมากๆเลยครับที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็นะครับนำมาเผยแพร่แล้วก็ส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสชมกันแบบอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับที่ได้มีการส่งคลิปนี้มาให้อิ่มนะครับเชื่อว่าหลายคนน้ำตาซึมน้ำตาไหลกันไปตามๆกันแล้วก็วันนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าอุ้มอิ่มเนี่ยจะเดินทางไปตอนไหนตอนนี้อุ้มอิ่มกำลังเตรียมตัวนะครับแล้วก็กำลังจะออกเดินทางแล้วนะทุกคนแล้วพรุ่งนี้ก็อาจจะไปเจอน้องในช่วงเช้าๆบ่ายๆครับทุกคนไปถึงตอนไหนก็ไปไปตอนนั้นแหละนะครับสำหรับอุ้มอิ่มเนาะก็เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศบ้านน้องมาก็เป็นครั้งแรกด้วยที่อุ้มอิ่มเนี่ยครับทุกคนไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับทุกคนนะวันนี้โอ้โหน่ารักมากๆเลยครับทุกคนสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับคุณพ่อท่านนี้ก็คงจะเป็น เอฟ ซี แฟนคลับตัวยงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็อยากจะมาหาจริงๆนะครับทุกคนเราดูก็รู้เลยว่าท่านเนี่ยเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องนะครับทุกคนนะเห็นไหมครับแล้วอิงนะไม่ว่า เอฟ ซี จะเป็นยังไงน้องก็ต้อนรับทุกคนเท่ากันแล้วก็ต้อนรับดีเท่ากันเสมอกันครับทุกคนนี่คือความน่ารักของน้องและนี่แหละคือสิ่งที่มัดใจ เอฟ ซี แฟนคลับจนถึงทุกวันนี้นะครับน่ารักมากจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนใครดูคลิปนี้แล้วนะครับเสียน้ำตาบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับเสี่ย เอ เจ โอ วัน ด้วยนะครับที่ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอนี้นะครับให้กับพวกเราได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับรักทุกคนครับ